นะครับ โอเคทีนี้เรามาดูสถานการณ์การซ้อมนะครับ วันแรกของ MotoGP ในรายการ ออสเตรเลียนกลางปีอย่างที่เราจะหน้าไว้วันนี้นะครับประเด็นที่เราจะมาพูดคุยคือการเกาะติดการซ้อมวันแรกของ MotoGP สนามที่สิบออสเตรเลียนกลางปีครับ และแน่นอน สถานการณ์มันค่อนข้างจะไปซ้ำรอยกับ สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เอาละจะค่อยๆไล่ให้ดูสถานการณ์ต่างๆนะครับอ่ะมาดูไปพร้อมๆกัน นี่คือภาพบรรยากาศในการซ้อมครั้งแรกนะครับอาจจะ capture มาไม่หมด เปโก้ปัญญาย่าครับถูกจับตามองมากเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ย ผลงานในช่วง race แรกก่อน restart ที่สวีเดนกลางปีผลงานดีมากแต่เมื่อเข้า pit ออกไปแล้วผลงานไม่ดีเลย อยู่ในอันดับที่สี่ครับตกลงไปโดนโจวันเมียแซงขึ้นมาบนตารางแชมเปี้ยนชิพครับ นี่คือ pit ของยามาฮ่า และเป็น pit ที่ถูกจับตามองอย่างมากคือ pit ของ มาริกเบียเลสครับว่างเปล่า ถามว่าทำไมทีมยังคง wrap up แล้วก็ display เบอร์ของพวกเขาของเขาอยู่ก็เป็นการ display ไว้ตั้งแต่สนามที่แล้วนะครับ ทีมก็ ยังคงประจำการอยู่ตรงนี้ มาริกเบียเลส ฟรานเชสโกปัญญาก็เป็นหนึ่งในนักบิดที่ถูกจับตามองนะครับส่วนนี้ ฟาบิโอ กวาตาราโรครับจ่าฝูงบนตารางแชมเปี้ยนชิพ ผ่านไปสิบสนามมีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองคะแนน เหนือโยฮันซาโก้ที่เป็นอันดับที่สองบนตารางแชมเปี้ยนชิพนะครับ อยู่ทั้งหมดเนี่ย สี่สิบแต้ม ภาพจับมาให้เห็นมาริกเบียเลสครับก็มาพร้อมกับ ผู้จัดการแล้วก็ ผู้ติดตามของเขาสามคนนะครับยืนอยู่ บริเวณขอบ track ของ Red Bull Ring พอภาพจับมาให้ดูปุ๊บ เนี่ยครับเบียเลสก็ยังมีรอยยิ้มนะพอถ่ายไปเบียเลสปุ๊บภาพตัดกลับมาดูภาษากายหรือว่า reaction ของฟาโบ กวาตาโร น่าเครียดขึ้นมาทันที คือผมมองว่ากวาตาโรเองก็กดดันนะ กดดันในมุมไหนในมุมที่ว่า เฮ้ย สรุปแล้วเนี่ย มาเวริกเขาตัดสินใจแบบนี้เพราะว่าตัวของผมหรือเปล่า นั่นแหละครับ นั่นจะเป็นแรงกดดันที่ถาโถมเข้าไปใส่ฟาโบ กวาตาโรแต่ในมุมนี้กวาตาโรเอง ผมเชื่อว่าเขาน่าจะจัดการกับภาวะด้านอารมณ์แล้วก็ ขจัดสิ่งรบกวนตรงนี้ไปให้ได้นะครับ นี่คือจังหวะของแจ็คมิลเลอร์ครับ หลุดออกไปที่บ่อกรวด คนที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในวันแรกของ Honda ก็คือคนนี้ ทาคากิ นาคากามิครับ สนามที่แล้วก็เร็วที่สุดนะครับจบอันดับที่ห้าดีที่สุดของ Honda เลย รองลงมาก็เป็นมาร์ค มาเกส เนี่ยครับทากะ เจ้าของรถแข่งหมายเลขสามสิบนะครับนักบิดชาวญี่ปุ่น หนึ่งเดียวในพรีเมียร์คลาสครับฮอเก้มาตินถูกจับตามองอย่างมากครับ หลังจากที่ได้คว้า pole กับการแข่งขันซีเรียนกลางปี และยังคว้าชัยชนะมาอย่างหมดจดครับหนีโจอันเมียได้แบบ โอ้โห คือเขาก็ไม่ได้หวั่นศักดิ์ศรีของแชมป์โลกนะเขาบอกว่าตอนที่โจอันเมียไล่มาเขารู้แล้วแต่ตัวของเขาเองเขาก็ไม่ได้ประมาท ก็ขี่ไปตาม race pace ของตัวเอง ดังนั้นก็อย่างที่เห็นครับฮอเก้มาติน คว้าชัยชนะไปครองได้สำเร็จ ในสนามที่ผ่านมา ส่วนสุดสัปดาห์นี้ฮอเก้มาตินก็ยังคงเป็นนักบิดที่ถูกจับตามองว่าจะเป็นแคนดิเดตของผู้ที่จะเป็นผู้ชนะ โยฮันซาโก้ครับสุดสัปดาห์นี้ เปิดตัวมาได้อย่างร้อนแรงแล้วก็เร็วสุดๆนะครับเวลาที่เขาทำได้ในรอบ เอฟ พี วัน ครับ ทุบสถิติเดิมของฮอเก้มาตินลงอย่างราบคาบ และก็เป็นคนที่เร็วที่สุดในวันแรกของ Combined Time ด้วย นี่คือจังหวะของ ฟาบิโอ กวาตาโร่ครับ ทำให้หลายคนเนี่ย ตั้งข้อสังเกตว่าหรือว่ารถยามาฮ่ามันมีปัญหากันแน่ รถไปมีปัญหานะครับแล้วก็ไม่สามารถไปต่อได้ จังหวะนั้นเนี่ย ก็เกือบโดนนะ รอสซี่เปิดโค้งมาก็เกือบที่จะสัมผัสกันเหมือนกันแต่ก็ยังดีที่รอสซี่มาได้ไม่เร็วนักนะครับ เนี่ยครับ ลงเนินมาเป็น replay ให้ดูจังหวะนี้ นี่คือตอนที่กวาตาโร่ รถมีปัญหาก็พยายามยักเก้ยักยันกันอยู่พักหนึ่งครับ มีหลายฝ่ายถามว่ารถของกวาตาโร่เกิดปัญหาอะไรตอนนี้ผมดูจากรายงานต่างๆยังไม่มีการออกมาชี้แจงเหตุผล ว่าเป็นเพราะเครื่องยนต์หรือว่าเป็นระบบ traction control หรืออะไรต่างๆยังไม่มีการรายงานสาเหตุ ว่ารถของฟาบิโอกวาตาโร่นั้นเกิดอะไรขึ้น เนี่ยครับ ถึงแม้ว่ารถของเขาจะมีปัญหาแต่ก็ยังทำเวลาอยู่ในอันดับที่หก ของการซ้อมครั้งแรกครับฟาบิโอกวาตาโร่ ซี จี ขึ้นให้ดู Live Heart Rate คืออัตราการเต้นของหัวใจครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บี พี เอ็ม นั่นก็เป็นช่วงท้ายนะครับของ เอฟ พี วัน ทีนี้มาดูผล เอฟ พี วัน กันบ้างครับ ผล เอฟ พี วัน ก็เป็นคนนี้ครับโยฮันซาโก้นักบิดชาวฝรั่งเศสจาก Pramac Racing ใช้รถแข่งดูคาติครับ Desmo Sedici จี พี ยี่สิบเอ็ด สเปคเดียวกัน สี่ คนเลยครับ ทั้งของฟรานเชสโก บัญญายาแจ็คมิลเลอร์ฮอร์เก้มาตินและตัวเขาเอง นาที ยี่สิบสองจุดแปดสองเจ็ด ครับ สร้างสถิติใหม่เป็น All Time Lap Record ของ Red Bull Red Bull Ring นะครับ อันดับ สอง โจอันเมียครับ โจอันเมียเหนือที ยี่สิบสามจุดหกสองห้า วิธีการทำงานของ โยฮันซาโก้แตกต่างจากนักบิดคนอื่นสิ้นเชิงนะครับ คือเราจะเห็นได้ว่า นักบิดทุกคนที่เริ่มต้น เอฟ พี วัน เนี่ย เริ่มต้นมาด้วยการใช้วิธีการวิ่งแบบ Set Race Pace โดยที่ไม่ได้รีบ กดเวลาต่อรอบสำหรับการทำ Flying Lap มีเพียงโยฮันซาโก้เพียงคนเดียวที่ซัด Flying Lap มาคนเดียวเลย นั่นหมายความว่า ซาโก้เนี่ยไปเจอ Race Pace ของตัวเองแล้วล่ะนะครับ เจอสูตรที่จะใช้สำหรับการแข่งขันแล้ว เขาก็เลยเริ่มต้นการซ้อมครั้งแรกด้วยการซัด Race Pace แบบโหดๆ ไม่เกรงใจชาวบ้านเลยครับ ทุบสถิติของ Red Bull Ring ครับ นาที ยี่สิบสองจุด แปดสองเจ็ด อันดับสองเนี่ยโจอันเมีย โจอันเมียตามอยู่ถึง ศูนย์จุดเจ็ดแปดเก้า อ่า เจ็ดเก้าแปด นะครับ ศูนย์จุดเจ็ดเก้าแปด ตามอยู่เยอะมากนะครับ แล้วความเร็วทางตรงของ โจอันเมีย top speed ของเขาอยู่ที่ สามร้อยสิบจุดสาม ส่วนโยฮันซาโก้นะครับรถดูคาติ สามร้อยสิบหกจุดเจ็ด เอาง่ายๆก็เร็วกว่าอยู่ หกจุดสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับที่สามอเล็กซ์รินครับอเล็กซ์ริน หนึ่งนาที ยี่สิบสามจุดเจ็ดสามศูนย์ ก็ตามซาโก้อยู่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์สาม เกือบวิหนึ่งครับ อันดับสี่ ทาคาอากินาคากามินักบิดที่ดีที่สุดของ Honda ในการซ้อมครั้งแรกครับ นาที ยี่สิบสามจุดเจ็ดเก้าศูนย์ ตามอยู่ ศูนย์จุดเก้าหกสาม อันดับห้า อเล็กเอสปาการโรครับ นักบิด Spanish จาก Aprilia Racing Team Gresini นาที ยี่สิบสามจุดแปดสี่หนึ่ง ตามอยู่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสี่ เลยนะครับ หนึ่งวิอ่ะ เราไม่ค่อยได้เห็นตัวเลขแบบนี้ใน MotoGP มานานแล้วนะ แต่อย่างที่ผมบอกว่า นักบิดทุกคน เริ่มลงมา set race pace มีเพียงโยฮันซาโก้คนเดียวที่ตัดสินใจทำเวลาแบบ Flying Lap ในรอบ เอฟ พี วัน นะครับ และเขาก็ทำได้ดีทุบสถิติด้วย อันดับที่หก ฟาบิโอ กาตาโร่ครับ ถึงแม้ว่ารถจะพัง แต่กวาตาโร่เองก็ยังอยู่ในอันดับหกบนตารางของวันนี้นะครับ ตามอยู่ หนึ่งจุดศูนย์สามแปด อันดับเจ็ด อเล็กซ์ มาเกสครับ เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆ ส่งสัญญาณที่ดีขึ้นมาเรื่อยๆครับอเล็กซ์มาเกสแล้วก็ทาคากินากากามิ จบอันดับ เจ็ด เอฟ พี วัน ครับ ตามอยู่ หนึ่งจุดศูนย์ห้าสี่ ฟรานเชสโกบันไดยาอันดับ แปด ตามอยู่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดหก และคนที่หลายคนจับตามองครับ มาร์คมาเกส มาร์คมาเกสอยู่ในอันดับที่ เก้า มาเกสพอเริ่มต้นการทำงานในวันนี้ เห็นได้ชัดว่าเขาเริ่มออกอาการให้เห็นถึง ความล้าที่บริเวณหัวไหล่ด้านขวา กล้องพยายามจับไปหลายครั้งนะครับ เพื่อที่จะดูอาการของมาร์คมาเกสก็ก็มีอาการแสดงออกมาให้เห็นนิดหน่อย ถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่ามันอยู่ในจุดที่มันสามารถทนได้ในการแข่งขัน แต่มันก็จะ รบกวน ตัวเขาเองนะครับ แล้วก็ไม่สามารถทำผลงานได้อย่างเต็มที่ มาเกสตามโยฮันซาโกอยู่ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ ส่วนผู้ชนะ ผู้ชนะจาก race ที่ผ่านมาแล้วก็เป็นเจ้าของ pole เป็นเจ้าของสถิติเดิมด้วยนะครับ นั่นก็คือ เอ่อสักครู่นะครับฮอเก้มาตินฮอเก้มาติน จบการซ้อมครั้งแรกอันดับที่ สิบ ครับ ตามด้วยโปเอสปากาโรอันดับ สิบเอ็ด เอเนียบัสเดนี่อันดับที่ สิบสอง สิบสาม ลูก้ามารินี ก็เป็น teammate กันนะครับ สิบสี่ วาเลนติโน รอสซี่ครับนาที ยี่สิบสี่จุดสามสามห้า สิบห้า มิเกล โอลิเวราครับ สิบหก แบรดบินเดอร์ มาอยู่กันตรงนี้เลย สิบห้า สิบหก คู่หูทีม เค ที เอ็ม สนามนี้แดนนี่เปโดซ่าไม่ได้ลงทำการแข่งขันด้วยสิทธิ์ wild card นะครับ ก็อย่างที่บอกว่า wild card มันก็มีโควต้าด้วยกันอยู่นะครับ มันก็มี โควต้าอยู่ว่าจะลงได้กี่ครั้ง ดังนั้นเนี่ยเขาก็ใช้สิทธิ์ลงมาที่ Red Bull Ring แค่สนามเดียว เพื่อเก็บข้อมูล เชื่อว่าเปโดซ่าน่าจะได้ข้อมูลให้กับทีมค่อนข้างเยอะพอสมควรเพื่อป้อนให้กับนักแข่งของพวกเขาอย่างมิเกล โอลิเวราและก็แบรดบินเดอร์ในสุดสัปดาห์นี้ด้วย อันดับที่ สิบเจ็ด แจ็คมิลเลอร์ครับ มิลเลอร์ลุ่มๆดอนๆมากเลยนะครับที่ Red Bull Ring สุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีลุ้น top three แต่ก็ไปพลาดล้มจากการที่เรียกประโยชน์จากยางหน้ามากเกินไป สิบแปด ดานิโล เปตุชชีครับ สิบเก้า อี เค เลโกนาแล้วก็ ยี่สิบ คาร์ล ครัชโล สนามนี้มีนักบิดขาดหายไป สอง คนถ้าเทียบจากสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ นั่นก็คือแดนนี่ เปโดซ่าไม่ได้ลงทำการแข่ง wild card ให้ เค ที เอ็ม ต่อ รวมไปถึงทางด้านของลอเรนโซ ซาบาโดรีของอาพิเลียนะครับที่ ข้อเท้าแตกกระดูกข้อเท้าแตกก็ต้องเข้ารับการผ่าตัดไป ก็เลยทำให้ตัวเขาเองไม่สามารถที่จะลงทำการแข่งขันได้ และทางด้านของอาพิเลียเองก็ไม่ได้ตัดสินใจส่งนักบิดคนใดลงมาทำหน้าที่แทน หลังจากนั้นเมื่อเข้าสู่ การซ้อมในรอบ เอฟ พี ทู นะครับ มาดูสถานการณ์ไปพร้อมๆกัน ถ้าทุกท่านติดตามอยู่หรือว่าชมถ่ายทอดสด ระหว่างที่ซ้อมอยู่นะครับ ก็จะเห็นว่าช่วงปลายปลายการซ้อมของ โมโต ทรี ในรอบ เอฟ พี ทู เนี่ย ฝนตกลงมาหนักมาก และนี่เป็นบริเวณ pit lane ที่ Red Bull Ring ครับ ฝนตกกระหน่ำมา ก่อนเข้าสู่การซ้อมในรอบ เอฟ พี ทู ของ MotoGP เนี่ยครับให้ดูบรรยากาศ นี่ก็เป็นการเข้ามาหยอกล้อแล้วก็คุยกันของแจ็คมิลเลอร์แล้วก็เปกโก้บัญญาย่าครับ สองนักบิดวัยรุ่นจากดูคาติทีมเลโนโวครับ นี่ฟาบิโอกวาตาโรบอกก็แสดงท่าของการว่ายน้ำครับ บอกว่าฝนมันตกอ่ะสงสัยต้องว่ายน้ำแล้ว คือเวลาต่อรอบที่เขาทำมาในช่วง เอฟ พี วัน ก็คือหนึ่งนาทียี่สิบสามจุดแปดหกห้า ตามซาโก้อยู่ถึงหนึ่งวินาทีครับ นี่คือ กวาตาโรนะครับ ส่วนนี้เป็นภาพที่จับให้ดูบริเวณ ขอบ track ว่ามีน้ำขังอยู่แค่ไหน ก็เป็นจุดที่ นักบิดจะต้องหลีกเลี่ยงกันครับ อันนี้เป็นรถแข่งของมาร์คมาเกสที่ได้รับการอัปเกรดมานะครับ อัปเกรดก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร แต่เป็นเรื่องของความสะดวกสบาย เอาง่ายๆเป็นเป็นการ fitting นะครับ fitting ของนักแข่ง fitting รถแข่งให้กับนักแข่งเอง ก็เป็นการ modify fuel tank หรือว่าถังน้ำมันใหม่เป็น add on เข้ามา มันเป็นการเสริมสรีระให้มัน กว้างขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็กันลื่นอีกด้วย ตรงนี้ มาเกสเองรู้สึกว่าเขาบอกว่ามันมันไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่เวลาที่จะพลิกรถนะครับ มันหลวมๆไปนิดนึงก็เลยขอให้ทีมงานเนี่ยทำการ add-on ติด ตั้งอุปกรณ์ตรงนี้เข้ามาสำหรับการแข่งขันในสุดสัปดาห์นี้ เนี่ยครับภาพจะจัด สองฝั่งเลยครับ นี่คือจังหวะหนึ่งที่หลายคน ถามว่ามันจะเกิดดราม่าไหม ที่โค้งสิบนะครับ การตีคู่มากันระหว่าง มาร์คมาเกสกับโจอันเมียครับ เก้าสาม กับ สามหก ก็เป็น replay ที่โค้งสิบนะครับโค้งสุดท้าย มาเกสอยู่ข้างในแล้วก็เมียอยู่ข้างนอกครับ แล้วก็เลี้ยวไม่ได้ครับโจอันเมียเพราะว่าลายข้างในเป็นของมาร์คมาเกสแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะครับมันเป็นจังหวะของการซ้อมเท่านั้นเอง ทีนี้มาดูผลการซ้อมมันนิดนึงนะครับผลการซ้อมเนี่ย พอฝนมันตกลงมา แล้ว track มันแห้งช่วงปลายๆนะครับคนที่ทำเวลาได้ดีก็กลายเป็นคนนี้ครับ อี เค เลโกนา เลโกนาใส่ slick ลงมาวิ่งในช่วงท้ายๆก็ทำเวลาเร็วที่สุดอยู่หนึ่งนาที ยี่สิบเจ็ดจุดห้าสองศูนย์ วินาที เดี๋ยวผมจะให้ดูผลของ เอฟ พี ทู ก่อนนะครับ ผล เอฟ พี ทู เนี่ย อี เค เลโกนา เร็วที่สุดนะครับเขาไม่ได้เร็วที่สุดในในช่วงที่เป็นฝนนะมันเป็นช่วงที่ track นั้นแห้งลงมาแล้วแล้วก็ใส่ slick ลงมาวิ่ง นาทียี่สิบเจ็ดนั่นคือเวลาของ อี เค เลโกนาครับโยฮันซาโก้อันดับที่สอง อันดับที่สามอเล็กซ์เอสปาการโรครับอันดับที่สี่มาร์คมาเกสวิ่งฝนแล้วก็ซ้อม race pace ในช่วงฝนทำได้ดีแจ็คมิลเลอร์อันดับที่ห้าอเล็กซ์มาเกสอันดับที่หกนะครับอันดับที่เจ็ดอเล็กซ์วินแปดโปเอสปาการโรครับเก้าฟาโบคาตาโรครับก็ซ้อมฝนดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งสิบแบรดบินเดอร์ครับสิบเอ็ดฮอเก้มาตินสิบสองนาคากามิสิบสามบัญญาย่าครับ สิบ อ่าพอไล่ไปตั้งแต่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเนี่ยเป็นกลุ่มนักบิดที่ ก็ ไม่มีเวลานะคือตรงเนี้ยที่ไม่มีเวลาเพราะว่าเวลามัน มันช้ากว่านะครับมันช้ากว่าคนอื่นถึงหนึ่งร้อยเจ็ดวินาที คือมันไม่ได้อยู่ในในเกณฑ์ของการ qualify นะครับก็เลยตัดออกไปแต่จริงๆแล้วมันก็เป็นแค่เพียงเวลาต่อรอบใน current session ช่วงที่ฝนตกเท่านั้นเอง ทีนี้มาดูผล Combine Time ของวันแรกนะครับ Combine Time วันแรกถึงแม้ว่า เอฟ พี ทู ฝนตกมันไปซ้ำรอยกับ สนามที่แล้วเลยนะ สเรียนกลางปี ก็เลยต้องยึดนะครับยึดเอาเวลาในช่วงของการซ้อม เอฟ พี วัน เนี่ย มาเป็น Combine Time อันดับหนึ่งโยฮันซาโก้เลยครับอย่างที่เรียนให้ทราบอันดับสองโจอันเมียอันดับที่สามอเล็กซ์รินอันดับสี่ทาคากินากากามิอันดับที่ห้าอเล็กเอสปาการโรครับอันดับหกฟาบิโอกาตาโรอันดับที่เจ็ดอเล็กซ์มาเกสต่อด้วยฟรานเชสโกบัญญาญาอันดับที่แปดนะครับอันดับที่เก้าก็เป็นของมาร์คมาเกสครับอันดับที่สิบเนี่ยเป็นของฮอเก้มาตินแชมป์สนามที่แล้วครับเป็นเจ้าของ pole ด้วยสิบเอ็ดโปเอสปาการโรครับยกระดับขึ้นมาได้นิดนึงสิบสองเอเนบัสเตนินีครับสิบสามลูก้ามารินีต่อด้วยวาเลนติโนรอสซี่อันดับที่สิบสี่ สิบห้า สิบหกเป็นคู่หูจาก Red Bull เค ที เอ็ม Factory Team ก็ต้องพยายามนิดนึงนะครับสนามที่แล้วแบดบินเดอร์หลีกเลี่ยงปัญหาของยางขึ้นมาจบการแข่งขันในอันดับที่สี่ได้ สตาร์ทจากอันดับสิบหกนะ ทะยานขึ้นมาอยู่อันดับที่สี่นี่โอ้โหโคตรโหด แต่ไปไม่ถึงโพเดียมเพราะว่าระยะห่างมันค่อนข้างไกลอันดับที่สิบเจ็ดแจ็คมิลเลอร์ครับมาดูคู่หูของ เค ที เอ็ม อีกรอบหนึ่งมิเกลเดล่ามีปัญหายาง ที่ยางหน้าหลุดล่อนเป็นแบบเป็นแผ่นสองจุดเลยนะครับก็เลยทำให้มิชลินเนี่ยตัดสินใจที่จะ ป้อนยางใหม่นะครับเปลี่ยนยางหน้าใหม่จาก asymmetric คือยางที่ไม่สมมาตรหน้ายางซ้ายขวาไม่เท่ากันเนี่ย ถอดออกมาแล้วก็ใส่ยางที่เป็นยางปกติคือยาง symmetrical ยางที่มีเนื้อยางหน้าหน้ายางซ้ายและขวาเท่ากันแล้ว กลับเข้าไปให้ให้นักบิดทุกคนเลือกใช้ นะครับดังนั้น อยากให้จับตาดูว่าเวลาต่อรอบอาจจะดีขึ้นในสุดสัปดาห์นี้ มาต่อที่อันดับที่ สิบแปดเป็นดานิโลเปตุชชีสิบเก้าอิเคเลโกนาแล้วก็ปิดท้ายด้วยคาร์ลคาสโลเช่นเคย นั่นคือสถานการณ์นะครับที่ เกิดขึ้นของ รุ่น MotoGP และแน่นอนว่ามันบ่งบอกหลายๆอย่างให้เราได้เห็น reaction ของฟาบิโอ กาตาโรและก็ทีมเนี่ยโอ้โหผมผมเชื่อว่า หลายๆคนน่าจะ จับตามองอย่างดีเลยว่าการตัดสินใจของทีมเนี่ยมันจะเป็นยังไงทีนี้ย้อนกลับมาพูดถึงเรื่องของมาริเบียเลสกับยามาฮ่าหน่อย ยามาฮ่าผมเชื่อว่าถ้าเกิด พวกเขาตัดสินใจแยกทางกับมาริกเบียเลสจริงๆ พวกเขาจำเป็นที่จะต้องหาตัวนักบิด คนใหม่มาแทนที่ แล้วนักบิดคนนั้นจะต้องมีดีเพียงพอที่จะช่วยทีมเก็บคะแนนด้วย ตรงนี้สำคัญมากนะครับเราอาจจะได้เห็นนักบิด big name บางคน กลับมาอยู่กับ ยามาฮ่าหรืออาจจะได้เห็นการผลักดันฟังโก้มอร์บิเนลลี่ กลางคันนะครับโปรโมทขึ้นจากทีม เอส อาร์ ที ขึ้นไปบิดให้กับยามาฮ่าก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมอร์บิเนลลี่เนี่ยกว่าจะหายบาดเจ็บก็ต้องนู่นเลย นะครับในการแข่งขันที่มิซาโนหรือมอเตอร์แลนด์อารากอน ตรงนี้ยังไม่ชัวร์ทีมอยากให้หายดีก่อนก็คือกลับมาที่มิซาโนแต่ตัวของเขาเองเขาก็ตั้งเป้าไว้ว่าจะกลับมาที่การแข่งขันที่อารากอนให้ได้ก็ก็ต้องมาจับตาดูสถานการณ์ของยามาฮ่าด้วยเช่นกันนะครับคือมันไม่ได้เสียหายแค่ฝั่งของมาริเบียเลสอย่างเดียวนะครับคือเบียเลสเนี่ยเป็นนักแข่งโอเคคุณยอมทิ้งแต้ม ยอมทิ้งอนาคตในปีนี้ไปเลยแต่ในฐานะทีมเนี่ยมันมีเรื่องของการพัฒนารถด้วย การทำงานการทดลองชิ้นส่วนต่างๆที่จำเป็นที่จะต้องทำงานควบคู่กับนักบิดอีกคนนึง มันก็เลยทำให้สถานการณ์ของยามาฮ่าเองตอนนี้ค่อนข้างละสัมละสายนะครับ คือละสัมมาก จน หลายคนเนี่ยมองว่าโอ้โห ความเคลื่อนไหวของ บี อาร์ เอส เนี่ย มันสั่นสะเทือนวงการ MotoGP จริงๆนะครับ แล้วก็ทำให้ Yamaha เจองานหนักสุดๆภายใต้สถานการณ์ของโควิด สิบเก้า เนี่ยเรื่องการเงินเรื่องอะไรด้วยโอ้โหสำคัญมากนะครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.